วัสดีค่ะสวัสดีคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบ
หมอนนท์นะคะ
อ่ะวันนี้คุณหมอนนท์นะคะมาในเคสของการเติมไขมันหน้าเด็กนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเคสลูกค้าก่อนเติมนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก่อนเติมจากรูปนะคะ เราจะสังเกตได้เลยว่าลูกค้าน่าจะดูค่อนข้างที่จะเหนื่อยเนาะ ทีนี้เหนื่อยในที่นี้ก็คือจะมีหนึ่งในส่วนของกระดูกที่มันยุบตัวลงใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราลองให้คุณหมอเป็นคนประเมินดีกว่าว่าเคสเนี้ยก่อนเติมอ่ะพบเจอปัญหาอะไรบ้างอะ
ใช่ครับ ครับก็ผมหมอนนท์นะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือสำหรับปัญหาของลูกค้าคนนี้ก็คือมีอย่างแรกเป็นเอ่อหน้าผากที่ค่อนข้างแบนนะครับแล้วก็ขมับที่ตอบนะครับแล้วก็มีบริเวณใต้ตาที่ลึกนะครับกับตรงไขมันตรงบริเวณเอ่อหัวตานะครับที่เอ่อค่อนข้างที่จะหายไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้ว
หัวตาเนาะหมอ
ค่ะ
ก็ร่องแก้มที่ชัดเจนนะครับซึ่งแสดงถึงความเอ่อการที่มีอายุมากมากขึ้นนะครับแล้วก็คางที่ค่อนข้างตันนะครับเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการก็คือ
อื ม
เอ่อเติมไขมันทั้งทั่วใบหน้านะครับแล้วก็เติมตรงบริเวณเอ่อกระบอกตาด้านบนนะครับเพื่อทำให้หน้าดูเอ่ออิ่มฟูมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นก่อนเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังเติมกันเสร็จทันทีเพิ่งออกมาจากห้องสดๆร้อนๆเลยอ่าอันนี้ก็จะเป็นหลั่งเติมก็คือจะเห็นได้ว่ารูปก่อนเติมกับหลังเติมค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลยเนาะทีนี้ค่ะ
อา
ก็คุณหมอเติมบริเวณไหนไปบ้างเดี๋ยวเราให้คุณหมออธิบายอีกหนึ่งรอบดีกว่าเนาะ
ครับก็อย่างแรกสุดเลยนะครับก็เติมบริเวณเอ่อแก้มตอบสองข้างนะครับแล้วก็เติมบริเวณร่องแก้มนะครับ
อ่า
ค่ะ
ทำให้เอ่อดูตื้นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใต้ตานะครับแล้วก็เน้นตรงบริเวณหน้าผากนะครับทำให้รับกับคางนะครับก็หลังจากนั้นก็ตรงบริเวณขมับทั้งสองข้างนะครับ
หน้าผาก
ค่ะ
เพื่อทำให้เอ่อหน้าดูย้อนวัยมากยิ่งขึ้น
ใช่เราจะเห็นเลยว่าหน้าลูกค้าค่อนข้างที่จะเด็กมากแตกต่าง่จากก่อนเติมมากเลย
ใช
ตอนนี้ก็คือหน้าดูละมุนขึ้นเยอะเลย แต่หลายๆคนอ่ะสงสัยว่าเอ้ยเติมไปแล้วเหมือนบางคนไม่รู้จักว่าเอ้ยเติมไขมันไปแล้วหน้าฉันจะอิ่มแบบนี้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วการเติมไขมันนะคะต้องแจ้งก่อนว่าเราอ่ะจะเติมให้โอเวอร์ไปนิดนึงนะคะ
อืม
ต้องรอมันเซ็ตตัวก่อนเนาะแต่ว่าหลั่งจากที่เติมไปแล้วลูกค้าสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยเดี๋ยวเรามาดูดูเข็มที่คุณหมอเปิดในการเติมไขมันดีกว่า
ค่ะ ใช
อันนี้ก็จะเป็นรูเอ่อเขาเรียกว่ารอยเข็มที่คุณหมอใช้ในการเติมไขมันนะคะ ก็จะมีแค่สติกเกอร์แผ่นเล็กๆติดไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลูกค้าก็สามารถแกะออกได้ก็คือที่หน้าจะไม่มีรอยไหมเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกลูกค้าดีกว่าว่าหลังเติมไปเจ็บไหมอ่ะ
นิดเดียวค่ะ
นิดเดียวอ่ะมันมดกัดใช่ไหม
แค่ยาชา
โอเค
อ่า
เจ็บแค่ยาชาก็คือมั่นใจได้เลยว่าเติมที่เราอะค่ะก็คือ เจ็บยังพอทนได้ถูกต้องไหมคะลูกค้าเราก็จะได้มีหน้าสวยๆแบบนี้กลับบ้านไปเลยเนาะอ่าโอเคได้ค่ะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราไม่รบกวนแล้วดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้คุณหมอกั่บลูกค้าไปพักกันดีกว่าเพราะว่าเราเพิ่งเสร็จเคสเลยเนาะ
ใช ใช่ค่ะ
ตอนนี้อะค่ะก็คือจะมีโปรโมชั่นเติมไขมันหน้าเด็กนะคะ ถ้าใครอยากจะเติมกับคุณหมอนนท์สามารถทัก request เข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ